โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห ทำไมเขาดีดขนาดนี้รู้ไหมฮะเขาใช้โชคครับผม
โชคอะไรโชคอะไรมันดีดนี้เหลือเกิน
โอ้เนาะมวยตรงนี้มีราคา
เอา
ไฟฝั่งแดงนี่คือเราให้นวมแค่ครึ่งหนึ่งนะฮะถ้าใส่เต็มนี่มิดหัวนะครับ มันคือหมดแดงเลยวะ
เอาละครับลูกที่สองเริ่มเอาไม่มีหลอกล่อ
ไอเอเฟลมึงให้โอกาสสาธิตหมุนบ้าง ผมว่าอะไรต่อยจากขา
เตะซ้ายต่อยขวา
เดี๋ยวนะครับ
ไอ้เตะซ้ายไอ้นี่มันเอาสาธิตเฮ้ยเตะไม่อยู่เตะซ้ายเอาที
เอ้ย โอ้โห
เชือกทิ้งเชือกไอ้เจ้าไอ้เจ้านั่นไอ้เตะขวานี่สาธิตเตะขวาก็เตะขวาที่ลงมา ชัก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  เฮ้ย เอายังไงยังไงเอาชัก
เอากันคืน เอากันคืน
ตีตี
น้ำใจนักกีฬา
อ๋อมีสปิริตสปิริต
เขาถามในผู้ใดจัดไฟนี่
มา
น้ำใจนักกีฬาแม่มันตีเขาลงเอาขึ้นพร้อม
รู้สึกแรงแรงมาแล้ว
ไอ้บักไก่น้อยนี่มันสิทธิ์นี่คู่ไว้ฮะ
เอาแรงมาแล้ว ไอ้เที่ยวเย็บซ้ายสาธิตต่อยขวา